แม่ค้าดีกรีปริญญาโทชวนบอกรักวันแม่และวันพิเศษ ด้วยวุ้นกะทิแฟนซีงานศิลปะที่กินได้ วันแม่ปีนี้มีของขวัญพิเศษสำหรับคุณแม่แล้วหรือยัง ถ้าหากยัง วันนี้มีเค้กวุ้นกะทิแฟนซีและพวงมาลัยช่องาม จากงานศิลปะที่กินได้ ฝีมือของคุณขวัญหรือนางสาวขวัญชนก สุวรรณพงศ์อายุ สามสิบแปด ปี เจ้าของร้านขนมวุ้นกะทิแฟนซีข้าวหวาน หมู่ เจ็ด ตำบลคลองขุด อำเภอเมืองจังหวัดสตูล เค้กวุ้นกะทิของที่นี่ตอบโจทย์คนที่แพ้นมสด แพ้แป้งสาลี โดยทำด้วยวิธีไดคัตตัดแปะทีละชิ้น สร้างสรรค์เป็นงานศิลปะที่กินได้ ราคาเพียงปอนด์ละ สามร้อย บาท พวงมาลัยวันแม่ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อย บาท ขายราคานี้มา สาม ปีแล้วเมื่อครั้งขายที่จังหวัดภูเก็ต ส่วนวุ้นจิ๋วกะทิกล่องละ สามสิบ บาท มี แปด ชิ้น จุดเด่นของที่นี่คือ สามารถออกแบบลวดลายได้ตามต้องการ เช่น ลายดอกมะลิสัญลักษณ์แห่งความรักของแม่ หรือจะเป็นของขวัญวันเกิดตามอาชีพ หมอพยาบาล สามารถมาร่วมสร้างสรรค์ออกแบบร่วมกันได้ เรื่องราวของร้านเริ่มจากการทำวุ้นกะทิให้คุณย่าทานแก้ขมปากจากการกินยา จนกลายเป็นอาชีพที่รัก
วุ้นแฟนซีค่ะวุ้นกะทิมะพร้าวน้ำหอมเนาะตอนแรกค่ะเริ่มต้นจากที่ขวัญอะมีเวลาว่าง แล้วก็ประกอบกับบ้านอะอยู่ติดตลาดนัดค่ะก็เลยแบบเอ๊ะโอกาสมาสักขนาดนี้แล้วหาอะไรขายดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ประกอบกับคุณย่าท่านป่วยเป็นเบาหวานแล้วแบบมียาตัวนึงขมมากค่ะไม่รู้ยาอะไรขมเป็นยาเหลวๆเงี้ยค่ะแล้วท่านแบบหาขนมหวานมากินหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบไม่อยากซื้อทองหยิบทองหยอดคืออร่อยจริงแต่ว่าน้ำตาลค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยค่ะก็เลยลองลองทำขนมซึ่งเราอ่ะไม่ค่อยมีความรู้พื้นฐานก็เลยเอาวุ้นดีกว่าน่าจะง่ายที่สุดที่เราทำได้แหละก็ลองทำดูค่ะแล้วคุณย่าก็โอเคแม้ว่าครั้งแรกจะแข็งนะแต่ย่าก็ชมว่าอร่อยมากยังไงหลานทำก็อร่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีกำลังใจในการแบบพัฒนาต่อมาเรื่อยๆค่ะแล้วก็ลองขายตลาดนัดดูค่ะแล้วก็ มีเพื่อนๆผู้ใหญ่ที่น่ารักเนี่ยค่ะช่วยช่วยอุดหนุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นที่มาของการทำวุ้นค่ะอ่านี่คือเริ่มเริ่มขายที่สตูลค่ะแล้วก็ต่อมาก็มีโอกาสได้ไปทำงานที่ภูเก็ตก็เลยยังคงยึดเป็นงานอดิเรกอยู่ค่ะก็ขายมาสิบปีนะคะเรื่อยๆมาค่ะตั้งแต่ผ่อนขายตั้งแต่เริ่มทำตั้งแต่ตั้งเพจคือปีห้าสี่ค่ะจนถึงทุกวันนี้ค่ะก็ก็เริ่มจากวุ้นแล้วก็กระจายเป็นเบเกอรี่ขนมอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเรื่อยๆ
สำหรับวันแม่ปีนี้สามารถสั่งล่วงหน้าได้ รับรองว่าจะได้ของขวัญสุดพิเศษสำหรับคุณแม่ ติดต่อสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด สอง สอง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เก้า ห้า ห้า หนึ่ง เจ็ด Facebook Page ข้าวหวาน อย่าลืมมอบความรักให้คุณแม่ด้วยขนมแสนอร่อยจากร้านข้าวหวานนะคะ อย่าลืมกดติดตามส่องใต้นิวทุกช่องทางแล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารจังหวัดสตูล ส่องใต้นิวรายงาน